อ่ะแม่นะฮะสินค้าราคาดีๆมาอีกแล้วนะเอาใจคนรักสุขภาพรักษาผิวกันบ้างเลยนะฮะกับตัว Fresh Dose นั่นเองนะฮะเป็นตัวคอลลาเจนฝากดราคา สิบสาม บาทแม่นะฮะถูกมากๆคุ้มมากเลยฟังไม่ผิดนะ สิบสาม บาทเท่านั้นนะฮะนี่เลยเขาจะประกอบไปด้วยนี่เลยนะฮะคอลลาเจนนะปริมาณ สองพัน มิลลิกรัมเลยโอ้โหนะฮะไม่พอนะแม่แม่ยังได้ตัวกูต้าไปอีกนะฮะวิตามินไปอีกเลยนะครับพี่ๆเนาะคุ้มมากๆเลย สิบสาม บาทเท่านั้นแม่ๆราคานี้เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นนะโปรโมชั่นนี้ในไลฟ์เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยพี่ๆต้องรีบกันเลยนะฮะนี่เลยนะเขาจะเป็นกลิ่นองุ่นเคียวโฮนะพี่ๆหอมมากเลยนะฮะไม่มีน้ำตาลนะพี่ๆนะไม่มีน้ำตาลแล้วก็แพ็คหนึ่งเนี่ยสามสิบกล่องเลยพี่ๆนะในเนี้ยจะประกอบไปด้วยคอลลาเจนปริมาณ สองพัน มิลลิกรัมไม่พอนะมีวิตามินซีไม่พอจะยังมีกลูตาไทโอนไปอีกพี่ๆโอ้โหนะสวยครบจบในตัวเดียวเลยนะพี่ๆนะบำรุงได้อย่างล้ำลึกเลยตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกกันเลยนะและที่สำคัญเนี่ยไม่มีน้ำตาลวิธีทานก็ง่ายมากๆเลยแม่ๆนะเพียงสวมฝานะ Fresh Dose ตัวนี้นะบนขวดน้ำแล้วก็ปิดให้สนิทนะฮะกดฝาให้สารอาหารเนี่ยหล่นลงน้ำแบบนี้เลยแม่ๆแล้วก็เขย่าขวดนะแล้วก็ดื่มได้เลยจิบระหว่างวันได้เลยนะแม่ๆนะสิบสามบาทเท่านั้นฟังไม่ผิดกับราคานี้นะครับพี่ๆแต่ว่าต้องรีบนะเพราะว่าสินค้าเรามีจำนวนจำกัดเนาะเปิดราคา flash sale ให้ตอนนี้แม่ๆนะรีบกดรีบตุนกันได้เลยนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะกับโปรโมชั่นราคาดีๆแบบนี้เนาะนะแม่ๆนะผลลัพธ์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเนาะแม่ๆแต่ว่าเห็นผลแน่นอนเลยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยแคลอรี่ต่ำด้วยนะแค่สิบแคลเท่านั้นเองโอ้โหนะพี่ๆนะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันนะทานแล้วผิวดีเกินนะพี่ๆนะผิวลื่นผิวใสผิววิ้งผิวสว่างกันเลยนะแม่ๆเนาะสิบสามบาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะคุณสมบัติขนาดนี้เพียงราคาสิบสามบาทเท่านั้นเลยคุ้มมากๆแม่ๆนะรีบกดกันได้เลยนะแม่ๆนะเปิด flash sale ให้ตอนนี้กันเลยนะครับผมนะสินค้ามีจำนวนจำกัดพี่ๆต้องรีบกดรีบตุนกันเลยนะเพราะว่าราคาแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆเนาะแม่ๆนะสิบสามบาทเท่านั้นเลยคุ้มมากเลยนะฮะในหนึ่งตัวเนี่ยได้ทั้งคอลลาเจนนะฮะโอ้โห สองพัน มิลลิกรัมก็คือใส่ไปให้เยอะมากเลยไม่พอนะแม่ๆกลัวผิวดีไม่พอนะเราใส่วิตามินซีไปให้ด้วยนะฮะใส่กลูตาไทโอนไปให้อีกนี่เลยนะฮะครบจบในตัวเดียวจริงๆนะแม่ๆให้ได้ผิวใสผิวสว่างผิววิ้งกันแบบนี้เลยนะสู้แดดสู้ฝนสู้มลภาวะกันแบบนี้เลยนะทานง่ายมากๆนะพี่ๆก็เพียงสวมฝาตัวนี้ลงไปบนขวดน้ำของเราเนาะปิดให้สนิทฮะแล้วก็กดให้สารอาหารตัวนี้เขาหล่นลงไปแม่ๆนะฮะเขย่าขวดแล้วดื่มได้เลยนะฮะจิบระหว่างวันได้เลยให้ผิวใสกันระหว่างวันได้เลยเนาะแม่ๆสิบสามบาทเท่านั้นนะครับผมสิบสามบาทราคานี้พี่ๆนะจำนวนจำกัดนะจำนวนจำกัดอุ๊ยตอนนี้ออเดอร์ออกเยอะมากๆแม่ๆรีบกันได้เลยนะฮะนะฮะรีบกันได้เลยนะเดี๋ยวหมด flash sale ตอนนี้นะราคาจะดีดเข้าไปราคาเดิมเลยแม่ๆนะจะราคาจะดีดแล้วนะครับผมนะราคาเพียงสิบสามบาทเท่านั้นแม่ๆต้องรีบกันได้เลยนะครับผมนะกับตัว Fresh Dose นะฮะคอลลาเจนฝากดสิบสามบาทนี่นะฮะมีคอลลาเจนเนาะมีวิตามินซีมีกลูตาไทโอนโอ้โหนะแม่ๆเนาะที่สำคัญนี่แคลอรี่ต่ำแค่สิบแคลเท่านั้นเองนะทานแล้วผิวดีผิวลื่นผิวใส ไม่มีน้ำตาลนะแม่ๆนะครับผมนี่เลยกดกันได้เลยนะคะรีบตุนกันได้เลยอุ๊ยแอดมินบอกว่าเหลือเพียงไม่กี่ออเดอร์แล้วแม่ๆนะฮะใกล้จะหมดแล้วนะกับสินค้าราคาดีๆแบบนี้มีกันให้มาไม่เยอะนะแม่ๆนะรีบกดรีบตุนกันได้เลยนะอ่ะเรามีทั้งสินค้าในมีโค้ดส่งฟรีมีคูปองส่งฟรีนะแม่ๆแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆเนาะกับราคาสินค้าดีๆแบบนี้เลยนะฮะ Fresh Dose คอลลาเจนฝากด สิบสาม บาทเท่านั้นอ่ะแม่ๆรีบซื้อรีบตุนกันได้เลยจ้า